ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดชะลอนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับคลองบางกรวยนะครับ ซึ่ง บางกอกน้อยนะครับ แยกไปทาง แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ส่วนตรงที่ Sompong Travel ยืนอยู่นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นวัด ชะลอนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับสามารถที่จะข้ามไปได้เลยครับฝั่ง ข้ามคลอง บางกรวยนะครับ ไปฝั่งทางนู้นนะครับผม ที่มาในวันนี้ก็คือจะพา FC นะครับของ Sompong Travel นะครับ มาดูนะครับ สุวรรณหงส์นะครับ ซึ่ง วัด มีอยู่ที่วัดชะลอนะครับ ซึ่งเป็นสุวรรณหงส์ที่ใหญ่มากแล้วก็สวยนะครับตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงนะครับบูรณะนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างว่าใกล้จะเสร็จพอสมควรนะครับ นี่นะครับผมก่อนที่เราจะไปวัดสุพรรณหงส์นะครับผมไป ดูสุพรรณหงส์เราขึ้นไปดูตรงบรรยากาศตรง คลองบางกรวยนะครับ ซึ่ง Sompong Travel ก็จะเดินขึ้นไปบนสะพานนะครับ แล้วก็ พา FC มาชมบรรยากาศ คลองบางกรวยนะครับผมซึ่งทะลุออกไปบางกอกน้อยแล้วก็ไปเจ้าพระยานะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นบนสะพานนะครับ หน้าวัดก็จะมีปลานะครับ นกพิราบเยอะแยะหมดเลยนะครับวันนี้ใหญ่มากครับ ก็พื้นที่ก็ หลายไร่นะครับผมหลายสิบไร่นะครับ ดูครับดูปลาครับ ปลาสวายเมื่อกี้สมงเห็นปลาสวายเผือกนะครับ ขาวจั๊วะเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ชาวบ้านของชาวบ้านครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ของบางกอกน้อยก็จะได้สัญจรนะครับ เป็นทางเรือนะครับส่วนใหญ่นะครับผม ก็รถก็คงจะลงไปไม่ได้นะครับ นี่คือบรรยากาศ โดยรวมนะครับ ข้างๆคลอง บางกรวยนะครับผม ก็จะมีบ้านหลังเก่าๆนะครับ โบราณโบราณนะครับยังหลงเหลือ บ้านเก่าๆทรงโบราณโบราณให้เราได้เห็นนะครับผมอยู่ติดริมน้ำนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ โบสถ์แล้วก็ภายในตัววัดของวัดชะลอนะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามมาครับผมโอ้เสียงอะไร นกตกใจครับลุงตีถังขยะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับผม ซึ่งเราก็จะเดินเลาะๆไปนะครับผม ตรงข้างๆวิหารนะครับ ทรงโบราณมากครับ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เปิดให้เข้าชมหรือเปล่านะครับผม ตัววิหารก็จะเก่าแล้วก็ โบราณนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะให้เข้าไปชมอยู่นะครับผม เดี๋ยว Sompong Travel ก็ขออนุญาตเข้าไปนะครับพา FC เข้าไปดูนะครับ นี่นะครับภายในตัววิหารก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไป พระสุวรรณหงส์นะครับซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ตรงโน้นนะครับนี่คือส่วนหางนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูพระสุวรรณหงส์เราก็ มา ดู เสมาก่อนนะครับผม ไม่ใช่เสมาครับเป็นวิหารครับไม่ใช่โบสถ์นะครับ วิหารก็จะมีช่อฟ้านะครับส่วนโบสถ์ วิหารไม่มีช่อฟ้าครับส่วนโบสถ์ก็จะมีช่อฟ้านะครับ นี่ครับภายในตัว โบสถ์หรือวิหารผมไม่แน่ใจนะครับก็จะมีพระ ประธานนะครับจัดการโอ้ สวยครับสวยครับ ถือว่าสีทองเหลืองอร่ามนะครับ โบสถ์โบราณข้างบนก็จะเป็นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะครับ ก็จากความเก่าแก่ก็จะเป็นอิฐแดงครับโบราณครับ ซึ่งก็จะเห็นรอยผุแล้วก็ รอย ปะนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าทางไหนนะครับเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆว่าเข้าทางไหนนะครับ น่าจะเข้าส่วนข้างหน้านะครับ นี่ก็เป็นส่วนหางนะครับผมของพระสุวรรณหงส์ใหญ่มากครับ สูงหน้ามันตึก 4 5 6 ชั้นนะครับ นี่จะเป็นตัว วิหารนะครับ ในตัวของวิหารนะครับแล้วเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับตรงนี้มีทางออกครับ นี่ครับโบสถ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับโบสถ์ตั้งอยู่บน เรือพระสุวรรณหงส์นะครับ นี่ครับ ดูครับใหญ่ความใหญ่ครับกล้องนี่ ก็จะมีทางเดินให้รอบๆให้เราชมนะครับ เราจะมาทางส่วน โบสถ์ก็ข้างบน โบสถ์นะครับข้างบนโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์นะครับ ก็จะมีพญานาคครับ1 2 3 4 5 6 7 เศียรนะครับ นี่ครับเป็น ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่นะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมๆไปนะครับอ้อมมาจากส่วนหางนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อนะครับเป็นปลานะครับมีเรือปลาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ยาวครับ ก็จากส่วนหาง ยาวไปถึงส่วนหัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวนะครับแต่ผมไม่ทราบข้อมูลว่ายาวเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอผู้รู้ก็จะสอบถามดูนะครับผมแต่เบื้องต้นเราก็จะเดินไปเรื่อยรอบๆนะครับตัวโบสถ์นะครับ ซึ่งลอยอยู่บน เรือพระสุวรรณหงส์นะครับ ก็ไม่เคยเห็นนะครับโบสถ์แบบนี้นะครับทรงนี้นะครับ ดูความสวยงามครับ นี่คือวัดชะลอนะครับผม ซึ่งอยู่แถวๆบางกรวยนะครับคลองบางกรวยครับติดคลองบางกรวยครับหาไม่ยากครับผมวิ่งมาทางพระราม 5ก็มาเส้นบางกรวยไทรน้อยนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมวัดนี้ได้เลยครับแต่ตอนนี้กำลัง ตกแต่งทาสีนะครับบูรณะใหม่อยู่นะครับผม นี่ครับตัวพญานาคครับ พญานาคนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับผม ยังไม่ได้เสริมจะเสริมอะไรนะ ก็คงจะรอ เงิน มาจาก ผู้มีจิตศรัทธามา บริจาคนะครับ ทำบุญนะครับผม นี่ครับส่วนทั้งส่วนหัวของพระสุวรรณหงส์ก็ยาวมากครับ ก็ถ้าเกิด ทาสีแล้วว่าซ่อมแซม ปรับปรุงใหม่คงจะสวยครับผม คือตอนนี้วันนี้คือทางวัดไม่เปิดให้เข้านะครับยังปิดซ่อมอยู่นะครับผม ครับสวยไหมครับ นี่ครับดูส่วนหัวนะครับ สวยงามมากครับวัดชะลอนะครับผม คือสูงมากครับ หงส์นี่สูงมากครับ ถ้าเกิดเราขี่มาจากทางพระราม 5นะครับวิ่งมา เส้นบางกรวยนะครับ ก็จะมองเห็นวัดนี้โดดเด่นมากครับเห็นหงส์ ตัว ของหัวหงส์ครับสวยครับ นู่นครับที่ผมเดินอ้อมมา นู่นครับ ก็จะแสงก็จะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆย้อนแสง นี่ครับทางเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีซุ้ม หน้าวัดนะครับผมชัดเจนครับวัดชะลอครับ วัดก็จะมีโรงเรียนนะครับผมติดตรงข้ามกับโรงเรียนเลยก็ข้างในก็จะเป็น ที่ขายของนะครับมะม่วงครับ มะม่วง
ค่าอะไรค่า4,000 3,000
ครับเมื่อกี้ผมก็เดินผ่านวัดมานะครับแต่ว่าเนื่องจากมีเสียงเพลงนะครับก็เลยเสียงมิวสิกนิดหนึ่งก็เลยพักกล้องไว้นะครับก็ส่วนทางนี้ก็จะเป็นท้ายของโรงเรียนนะครับผม ซึ่งเป็น คล้ายๆที่ เดินเล่นและออกกำลังกายนะครับก็ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมนี่นะครับ กว้างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะนั่งสบายๆได้เลยนะครับผม นี่นะครับใครมีโอกาสมานะครับก็ลองมาเที่ยวดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ของนะครับผมซึ่ง เป็นบ้านทรงไทยนะครับข้างครับสวยงามมากครับผม นี่บรรยากาศก็ยังหลงเหลือดูคุณป้าครับ ดูบ้านครับ บรรยากาศ บ้านริมแม่น้ำครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม Sompong Travel พามาเที่ยวนะครับวัดชะลอนะครับ ซึ่งอยู่ แถวติดคลองบางกรวยนะครับผม ทางที่ไปแม่น้ำเจ้าพระยาครับบางกรวยบางกอกน้อยนะครับมาไม่ยากครับผมใคร มีโอกาสมาก็ลองมาเที่ยวดูครับมาดูบรรยากาศริมน้ำนะครับผม คลองบางกรวยนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการพามาเที่ยววัดชะลอครับมาพามาดู โบสถ์อยู่บนสุวรรณหงส์นะครับซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ